สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องงานดินถมคันทางกันนะคะ จากเอกสารที่ดูเป็นมาตรฐานการก่อสร้างเลย มาดูกันค่ะว่ากว่าจะเป็นถนนให้เราขับขับกันเนี่ย ไอ้ส่วนฐานรากสำคัญอย่างคันทาง เขาสร้างกันยังไงมีขั้นตอนอะไรบ้าง
ครับผม คือหัวใจหลักจริง ๆ เลยก็คือ ต้องทำให้คันทางเนี่ยมันมั่นคงแข็งแรงนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ดี ซึ่งต้องใส่ใจตั้งแต่การเลือกวัสดุ วิธีการก่อสร้างเอ่อแล้วก็การควบคุมคุณภาพแบบเข้มงวดมาก ๆ เลยครับ
โห ฟังดูละเอียดจังเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรายละเอียดจากเอกสารนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เอกสารเริ่มต้นด้วยคำนิยามนะคะ บอกว่างานดินถมคันทางเนี่ย หมายถึงการก่อสร้างคันทางเดิม การขยายคันทาง หรือว่าเอ่อการตัดลาดข้างแบบขั้นบันไดที่เรียกว่า benching แล้วก็รวมถึงการถมกับหลุมบ่อต่างๆ ด้วย
ครับ หลักๆก็คือการใช้ดินหรือวัสดุที่ผ่านการรับรองคุณภาพแล้วนะครับ เอามาถม แล้วก็บดอัดให้ได้ระดับรูปทรง แล้วก็ความแน่นตามที่แบบกำหนดไว้เลยครับ
ค่ะ แล้วเรื่องวัสดุที่จะเอามาใช้ถมล่ะคะ เขามีข้อกำหนดอะไรเป็นพิเศษบ้างไหม
โอ้ อันนี้สำคัญมากครับ ก่อนอื่นเลย วัสดุทุกอย่างเนี่ยต้องให้ทางผู้ควบคุมงานเขาเห็นชอบก่อนนะครับ ต้องเป็นดินหรือวัสดุจากแหล่งที่ได้รับความเห็นชอบแล้วเท่านั้น แล้วก็ต้องเอ่อป้องกันไม่ให้มีพวกสิ่งแปลกปลอม เช่น ตอไม้รากไม้หรืออะไรที่ไม่ต้องการปนเข้ามาเลย
แค่คัดกรองเบื้องต้นก็ดูเข้มแล้วนะคะ แล้วคุณสมบัติทางวิศวกรรมล่ะคะ ที่ต้องดูจริง
อันนี้คือตัวหลักเลยครับ วัสดุเนี่ยต้องมีค่า ซี บี อาร์ หรือ California Bearing Ratio ไม่น้อยกว่าที่กำหนดในแบบนะครับ ค่านี้มันจะบอกความสามารถในการรับน้ำหนักของดิน ซึ่งต้องทดสอบตามมาตรฐานทลทหนึ่งศูนย์เจ็ด แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องความแน่นครับ
ๆ ความแน่นหมายถึงยังไงคะ
คืออย่างนี้ครับ เวลาเราเอาดินไปทดลองบดอัดในห้องทดลองตามมาตรฐานทลทหนึ่งศูนย์แปด เนี่ย เราจะได้ค่าความแน่นแห้งสูงสุดที่ดินชนิดนั้นทำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้พอเอาดินชนิดเดียวกันมาบดอัดจริงที่หน้างานเนี่ย จะต้องบดอัดให้ได้ความแน่นแห้งไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของค่าสูงสุดที่เราหาได้จากในห้องทดลองเนี่ยนะครับ
โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือเป้าหมายที่ต้องทำให้ได้จริงหน้างาน เทียบกับค่าดีที่สุดในแลบ
ถูกต้องครับผม ตัวเลข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าเป็นค่ามาตรฐานที่ยอมรับกันทางวิศวกรรมว่าแน่นพอที่จะแข็งแรงในระยะยาว แต่ก็ยังเอ่อเป็นค่าที่ปฏิบัติได้จริงในหน้างานด้วยเครื่องจักรที่เรามีกันอยู่ครับ
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ พอได้วัสดุที่โอเคแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือลงมือก่อสร้างจริง ๆ ใช่ไหมคะ เริ่มยังไงเอ่ย
ก็เริ่มจากการเตรียมการก่อนครับ คือผู้รับจ้างต้องเตรียมวัสดุที่ผ่านการทดสอบแล้วเนี่ยมาสต็อกไว้ กองเก็บไว้ในปริมาณที่เหมาะสม เพียงพอจะได้ทำงานได้ต่อเนื่องไม่ติดขัด
อืม แล้วพอจะสร้างจริง ๆ ล่ะคะ มีขั้นตอนยังไงบ้าง
พอวัสดุพร้อมก็เริ่มที่การเตรียมพื้นที่เดิมก่อนครับ ตรงนี้สำคัญมาก ถ้าเป็นการสร้างบนคันทางเดิม หรือว่าขยายคันทางเนี่ยต้องดูสภาพพื้นผิวก่อน ถ้ามันลาดชัน อาจจะต้องขุดเป็นขั้นบันได หรือ benching เข้าไปในลาดเดิมนะครับ
Benching อ๋อ เหมือนทำเป็นขั้น ๆ ให้มันขัดกัน
ใช่ครับ นึกภาพเหมือนขั้นบันไดเตี้ยๆ มันจะช่วยให้ดินใหม่ เกาะกับดินเดิมได้ดีขึ้น ไม่เลื่อนถลายออกจากกันง่าย
แสดงว่าเวลาเราเห็นเขาขยายถนนให้กว้างขึ้นเนี่ย ไม่ใช่แค่เอาดินมาถมถมข้างๆนะคะ ต้องมีเตรียมการแบบนี้ด้วย
ๆ แน่นอนครับ หรือบางทีถ้าผืนดินเดิมตรงนั้น มันเป็นดินอ่อน หรือเป็นพื้นที่ลุ่มมากๆ เนี่ย ก็อาจจะต้องขุดดินเดิมที่ไม่เหมาะสมออกไปก่อน ตามที่ผู้ควบคุมงานเขาพิจารณาเลยครับ เพื่อให้ฐานรากมันแข็งแรงจริง
ค่ะ หลังจากเตรียมพื้นที่เรียบร้อย ก็มาถึงขั้นตอนการถมดินใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ การถมดินเนี่ยเขากำหนดให้ถมเป็นชั้นๆนะครับ คือ layer ละชั้นๆ ไป เอกสารระบุชัดเลยว่า ดินที่เทลงไปในแต่ละชั้นเนี่ยก่อนบดอัดต้องหนาไม่เกิน สามสิบเซนติเมตร
สามสิบ เซน
ครับ แล้วพอเกลี่ยแล้วบดอัดจนแน่นแล้ว ความหนาสุดท้ายของชั้นนั้นต้องไม่เกิน ยี่สิบเซนติเมตร
อ๋อ ทำไมต้องจำกัดความหนาแต่ละชั้นขนาดนั้นล่ะคะ
ก็เพื่อให้แรงบดอัดจากเครื่องจักรอย่างพวกรถบดเนี่ย มันส่งผ่านลงไปถึงเนื้อดินด้านล่างของชั้นนั้นได้ทั่วถึงครับ ถ้าเราถมทีละหนาๆเลยเนี่ย แรงมันอาจจะลงไปไม่ถึงข้างล่างทำให้ข้างล่างไม่แน่นพอ แล้วมันจะเป็นปัญหาภายหลังได้ แล้วแต่ละชั้นที่ถมเนี่ยก็ต้องเกลี่ยต้องแต่งให้มันมีความหนาสม่ำเสมอกันทั่วทั้งความกว้างของคันทางด้วยนะครับ
อืม การถมเป็นชั้นบางๆ แล้วบดอัดทีละชั้นนี่เอง เป็นเคล็ดลับความแข็งแรง
ใช่ครับ หลักการคือแบบนั้นเลย แต่ว่ามีอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็คือการควบคุมความชื้นของดินครับ
ความชื้น น้ำในดินเนี่ยนะคะ มันสำคัญกับการบดอัดยังไงคะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ คือดินแต่ละชนิดเนี่ย มันจะมีปริมาณน้ำที่เหมาะสมที่สุดอยู่ค่าหนึ่ง ที่เรียกว่า optimum moisture content
Optimum Moisture Content
ครับ เหมือนเป็นจุดที่พอดีที่สุดของมันเลย ถ้าความชื้นอยู่ในช่วงนี้พอดีเนี่ย เม็ดดินมันจะเคลื่อนที่แล้วก็เรียงตัวชิดกันได้ดีที่สุดเวลาเราบดอัดทำให้ได้ความแน่นสูงสุดเท่าที่ดินนั้นจะทำได้
อ๋อ แล้วเราต้องควบคุมความชื้นยังไงคะ ให้มันพอดีเป๊ะ
ๆ เอกสารกำหนดว่าต้องควบคุมความชื้นในดินตอนที่กำลังจะบดอัดเนี่ยให้อยู่ในช่วง optimum moisture content บวกหรือลบได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ครับ
plus minus three percent.
ใช่ครับ คือถ้าดินมันแห้งเกินไป ความชื้นต่ำไปเนี่ย เม็ดดินมันจะฝืดฝืดๆบดอัดยังไงก็ไม่ค่อยแน่น เหมือนเราพยายามอัดทรายแห้งๆอะครับ แต่ในทางกลับกัน ถ้าดินมันแฉะไป ความชื้นสูงเกินไปเนี่ย น้ำมันจะเข้าไปแทรกอยู่ตามช่องว่างเยอะทำให้เม็ดดินมันขยับชิดกันไม่ได้ บดอัดไปก็เหมือนบดดินเลน ไม่ได้ความแน่นที่ต้องการ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการควบคุมความชื้นให้อยู่ในกรอบ plus minus three percentจากค่า optimum นี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้บดอัดได้ผลดีที่สุด ให้ได้ความแน่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เราคุยกันไว้ตอนแรก
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ พอควบคุมความชื้นได้ที่แล้ว ก็ใช้เครื่องจักรบดอัดให้แน่นตามเกณฑ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความแน่นแห้งสูงสุดจากแลบตามมาตรฐานทลท หนึ่งศูนย์แปด การบดอัดก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอทั่วทั้งพื้นที่นะครับ ไม่ใช่บดหนักแค่บางจุด
ค่ะ แล้วก็มีข้อสังเกตในเอกสารด้วยว่าถ้าเป็นการขยายคันทางเดิมที่สูงกว่า หนึ่ง เมตร ต้องทำ benching หรือขั้นบันไดเข้าไปในลาดคันทางเดิมเสมอ อันนี้ก็เป็นการย้ำเรื่องการเชื่อมต่อระหว่างดินเก่ากับดินใหม่ให้ดีที่สุดนะคะ
ใช่ครับ เพื่อให้มันยึดเกาะกันเป็นเนื้อเดียว
เอาละค่ะ มาถึงเรื่องที่สำคัญมาก ๆ อีกเรื่องคือการควบคุมคุณภาพ แล้วก็การตรวจสอบ เขาทำกันเข้มงวดแค่ไหนคะ
โห อันนี้เข้มงวดมากครับ เรียกว่าตรวจกันละเอียดทุกขั้นตอนจริง ๆ นะครับ อย่างแรกเลยคือเช็คความหนาแน่นที่หน้างานโดยตรงเลย ผู้รับจ้างเนี่ยต้องตรวจสอบความแน่นของดินทุกชั้นที่บดอัดเสร็จแล้ว ว่าได้ค่าไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามที่กำหนดหรือเปล่า
ตรวจทุกชั้นเลยเหรอคะ
ทุกชั้นครับ แล้วก็ตรวจถี่ด้วย คือทุกๆ ระยะไม่เกิน ร้อยห้าสิบ เมตร ตามแนวศูนย์กลางทาง หรืออาจจะถี่กว่านั้นถ้าผู้ควบคุมงานเห็นว่าจำเป็นครับ
โอ้โห บดเสร็จชั้นหนึ่งก็ต้องไล่ตรวจความแน่นกันเป็นช่วง ๆ ตลอดแนวเลย
ยังครับ ยังไม่พอ ยังต้องมีการสุ่มทดสอบความแน่นในสนามหรือที่เรียกว่า Field Density Test เพิ่มเติมอีก อย่างน้อย หนึ่ง จุดทุก ๆ พื้นที่ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย ตารางเมตรของชั้นดินที่บดอัดเสร็จแล้ว เพื่อเป็นการเอ่อเช็คซ้ำยืนยันผลอีกที
ฟังดูเหมือนตรวจซ้ำซ้อนนะนะคะ แต่ก็คงเพื่อความมั่นใจสูงสุด แล้วฮะถ้าเกิดผลตรวจออกมาว่าไม่ผ่านล่ะคะ ต้องทำยังไง
ถ้าตรวจแล้วไม่ผ่านนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับ ผู้รับจ้างต้องรื้อทำใหม่สถานเดียวเลย อาจจะต้องพรวนดินเดิม ปรับความชื้นใหม่ หรือถ้าวัสดุมันไม่ได้คุณภาพจริง ๆ ก็อาจจะต้องขุดดินนั้นออก หาดินมาถมแล้วก็ทำการบดอัดใหม่ทั้งหมดเลย จนกว่าจะทดสอบผ่านตามเกณฑ์ครับ
แล้วค่าใช้จ่ายในการแก้ไขนี้ใครรับผิดชอบคะ
ผู้รับจ้างต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดเลยครับ ไม่มีข้อแม้ ถือเป็นความรับผิดชอบที่ต้องทำงานให้ได้มาตรฐาน
อืม เข้มงวดจริง ๆ ค่ะ สมกับเป็นฐานรากของถนน พอทำเสร็จทั้งคันทางแล้วยังมีการตรวจสอบอะไรอีกไหมคะ
ยังมีครับ พอสร้างคันทางเสร็จทั้งความสูงแล้วเนี่ย เขาจะมีการตรวจสอบระดับ แล้วก็ความเรียบร้อยของผิวชั้นบนสุดอีกครั้งหนึ่ง เรื่องความเรียบร้อยเนี่ยเขาจะใช้ไม้บรรทัดตรงยาว สาม เมตร วางทาบลงไปบนผิวคันทางเลยครับ ทั้งแนวขนานกับถนน แล้วก็แนวตั้งฉากกับถนน ผิวทางจะต้องเรียบจริง ๆ ช่องว่างระหว่างไม้บรรทัดกับผิวทางเนี่ยต้องไม่เกิน สิบมิลลิเมตร
สิบมิลลิเมตร ก็คือแค่เซนติเมตรเดียวเอง
ใช่ครับ เรียบมาก ๆ แล้วก็เรื่องระดับความสูง ค่าระดับของผิวคันทางที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยต้องคลาดเคลื่อนจากระดับในแบบได้ไม่เกิน สิบห้ามิลลิเมตรหรือเซนติเมตรครึ่งเท่านั้นเอง
แล้วการตรวจระดับนี้ทำบ่อยแค่ไหนคะ
ตรวจทุก ๆ ระยะ ยี่สิบห้า เมตรครับ ตลอดแนวถนนเลย
โห เช็คละเอียดมาก ทั้งความแน่นความเรียบระดับความสูง ถ้าไม่ผ่านก็ต้อง
แก้ไขครับ ผู้รับจ้างก็ต้องปรับปรุงแก้ไขผิวหน้าให้ได้ระดับ ให้ได้ความเรียบร้อยตามข้อกำหนด จนกว่าจะผ่านการตรวจสอบครับ
มาถึงเรื่องสุดท้ายที่น่าสนใจค่ะ คือแล้วเขาคิดปริมาณงานแล้วก็จ่ายเงินกันยังไงคะ
การวัดปริมาณงานตามเอกสารนี้นะครับ เขาจะวัดเป็นลูกบาศก์เมตรของดินที่บดอัดแน่นแล้ว ที่อยู่ในคันทางจริง ๆ
อ๋อ ไม่ใช่วัดจากดินที่ขนมาจากบ่อ หรือดินที่กองกองไว้
ไม่ใช่ครับ วัดจากเนื้อดินที่ประกอบขึ้นเป็นคันทาง ตามรูปทรง ตามขนาดในแบบก่อสร้างเลย วิธีคำนวณก็คือ เขาจะดูจากพื้นที่หน้าตัดหรือ cross section ของคันทางที่สร้างเสร็จจริงตามแบบทุกๆ ระยะ ยี่สิบห้า เมตร หรืออาจจะถี่กว่านั้น ถ้าพื้นที่หน้าตัดมันเปลี่ยนแปลงเยอะๆ เช่นตรงทางโค้ง หรือตามที่ผู้ควบคุมงานเห็นสมควร เพื่อให้ได้ปริมาตรที่ถูกต้องแม่นยำที่สุด
แปลว่าผู้รับจ้างต้องบริหารจัดการดินที่ขนมาให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เงินเฉพาะส่วนที่มันเข้าไปอยู่ในคันทางตามแบบ และก็ต้องได้มาตรฐานด้วย ส่วนที่เหลือหรือส่วนที่ทำไม่ได้คุณภาพก็คือไม่ได้เงินในส่วนนั้น
ใช่ครับ หลักการเป็นแบบนั้นเลย ส่วนการจ่ายเงินเนี่ย ราคาต่อหน่วยในสัญญา เช่น ราคาต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะถือว่ารวมค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งค่าวัสดุ ค่าขนส่ง ค่าเครื่องจักร ค่าแรงงาน ค่าทดสอบ ค่าควบคุมคุณภาพ ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่น ๆ ที่จำเป็นเพื่อให้งานเสร็จสมบูรณ์ตามมาตรฐาน โดยเขาก็จะจ่ายเงินให้ตามปริมาณงานที่ทำได้จริง แล้วก็ผ่านการตรวจสอบแล้วในแต่ละงวดงาน ตามราคาต่อหน่วยที่ตกลงกันไว้ในสัญญาครับ
โอ้โห พอไล่เรียงดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วเนี่ย การสร้างคันทางนี่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อน แล้วก็ต้องใส่ใจรายละเอียดในทุกๆขั้นตอนจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่เลือกดิน เตรียมดิน ถม บดอัด ควบคุมความชื้น ไปจนถึงการตรวจสอบที่แบบว่าเข้มงวดมาก ๆ เลย
ใช่เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่า โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอย่างคันทาง ซึ่งมันเหมือนเป็นกระดูกสันหลังของถนนเลยนะครับ จะมีความมั่นคงแข็งแรง รองรับน้ำหนักได้ปลอดภัย แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานตามที่เขาออกแบบไว้ การที่ถนนจะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันเริ่มต้นที่ฐานรากตรงนี้แหละครับ การมีมาตรฐานที่รัดกุม แล้วก็มีการควบคุมคุณภาพที่ดีเนี่ย ก็เหมือนเป็นการรับประกันคุณภาพของโครงสร้างพื้นฐานในระยะยาวครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ทำให้เข้าใจเลยว่าทำไมการสร้างถนนมันถึงต้องใช้เวลา แล้วก็มีขั้นตอนที่ดูเยอะแยะไปหมดเลย แล้วจากข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ มีมุมไหนที่น่าชวนคิดต่อยอดไปอีกบ้างไหมคะ
อืม มีประเด็นที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อนะครับคือ ในเมื่อเรามีมาตรฐาน มีกระบวนการควบคุมที่ดูเหมือนจะรัดกุมละเอียดขนาดนี้แล้วเนี่ย ในทางปฏิบัติจริง ๆ ในโลกของการก่อสร้างหน้างานจริงๆอะครับ อะไรคือความท้าทาย หรืออาจจะเป็นจุดอ่อนที่มักจะทำให้เกิดปัญหาในการก่อสร้างงานดินถมคันทางอยู่บ่อยๆ มันเป็นเรื่องของเออสภาพดินฟ้าอากาศที่คาดเดาได้ไม่หรือเปล่า หรือว่าเป็นความไม่สม่ำเสมอของคุณภาพดินที่ขนมาจากแหล่งต่างๆ ถึงแม้จะผ่านการทดสอบเบื้องต้นมาแล้วก็ตาม หรืออาจจะเป็นข้อจำกัดด้านเอ่อทักษะของคนงาน เครื่องจักรที่ไม่ทันสมัยพอ หรือแม้กระทั่งแรงกดดันเรื่องเวลา เรื่องงบประมาณ
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ ปัจจัยพวกนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อคุณภาพงานจริง ๆ ที่หน้างาน มากน้อยแค่ไหน เมื่อเทียบกับมาตรฐานที่เราเห็นกันในกระดาษ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษา น่าหาคำตอบในทางปฏิบัติกันต่อไปครับผม
เวลาที่เราขับรถไปบนทางหลวงเรียบๆ เคยสงสัยกันไหมครับว่า เบื้องหลังความเรียบนั้นมันมีอะไรซ่อนอยู่ จริงๆ แล้วข้างใต้มันคือโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นรากฐานที่มองไม่เห็นแต่สำคัญมากๆ เป็นหัวใจที่ค้ำจุนถนนทุกเส้นเลยก็ว่าได้ ใช่ครับ โดยเฉพาะเวลาขับรถผ่านพื้นที่ต่างระดับ เราจะเห็นเลยว่าถนนมันลอยสูงขึ้นมา แล้วเคยเอะใจไหมครับว่าอะไรมันทำให้ถนนพวกนั้นสูงขึ้นมาได้อย่างมั่นคงขนาดนั้น แล้วทำไมมันถึงไม่ทรุดตัวลงไปล่ะ คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่าคันทางครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่การเอาดินมากองกองรวมกันนะ แต่มันคือผลลัพธ์จากกระบวนการทางวิศวกรรมที่ต้องบอกว่าเป๊ะมากๆ เพื่อสร้างฐานรากที่แข็งแกร่งสุดๆ ให้กับถนน และก็ทางรถไฟของเรานั่นเอง เอาละครับ การจะสร้างคันทางให้แข็งแรงเนี่ย จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การเลือกวัสดุครับ เพราะว่าไม่ใช่ดินทุกชนิดจะเอามาใช้ทำถนนได้นะ เรื่องจริงเลยครับ คือจะใช้ดินอะไรก็ได้มาทำเนี่ย ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเลือกวัสดุผิดพลาดแค่นิดเดียว อนาคตอาจจะหมายถึงถนนทั้งเส้นพังทลายลงมาได้เลย นี่แหละครับคือเหตุผลที่วิศวกรเขาต้องใส่ใจกับขั้นตอนนี้เป็นพิเศษสุดๆ ดินที่จะเอามาใช้ได้เนี่ยคุณสมบัติต้องเป๊ะมากครับ อย่างแรกเลยคือต้องไม่มีพวกรากไม้ ตอไม้หรืออะไรที่เป็นอินทรีย์วัตถุเลย เพราะของพวกนี้พอเวลาผ่านไปมันจะย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นโพรงทำให้โครงสร้างอ่อนแอได้ แล้วดินก็ต้องแข็งแรงตามมาตรฐานด้วย ซึ่งเขาจะวัดด้วยค่าที่เรียกว่า ซี บี อาร์ หรือ California Bearing Ratio เพื่อให้แน่ใจว่ามันรับน้ำหนักไหว และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือดินนั้นต้องบดอัดให้แน่นมากๆได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีเลยครับ เพราะนี่คือหัวใจและเป็นมาตรฐานที่ยอมกันไม่ได้เลยในการสร้างคันทาง มันหมายความว่าดินทุกชั้นที่ถมลงไป จะต้องถูกบดอัดจนแน่นอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของความหนาแน่นสูงสุดที่มันจะเป็นไปได้ในห้องแลบ นี่คือตัวเลขที่รับประกันความแข็งแกร่งของถนนทั้งเส้นเลยครับ พอเราได้วัสดุที่ perfect มาแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลานำมันมาสร้างให้เป็นรูปเป็นร่าง ซึ่งกระบวนการนี้ก็ต้องอาศัยความแม่นยำสูงในทุกๆ ขั้นตอนเหมือนกัน กระบวนการนี้มันเหมือนกับการทำเค้กชั้นยักษ์เลยครับ เริ่มจากเตรียมพื้นดินเดิมให้แน่นปึ๊กก่อน จากนั้นก็เอาดินที่เราเลือกไว้มาเกลี่ยเป็นชั้นบางๆ เท่า ๆกัน แล้วก็ต้องปรับความชื้นด้วยการพรมน้ำให้พอดี เพราะถ้าดินแห้งหรือแฉะไป มันจะอัดไม่แน่นครับ จากนั้นก็ใช้รถบดอัดทับซ้ำไปซ้ำมาจนได้ความหนาแน่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่า แล้วก็เริ่มทำชั้นต่อไป ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จนได้ความสูงตามที่ออกแบบไว้ แต่ละชั้นที่บดอัดเสร็จแล้วเนี่ยจะต้องหนาไม่เกิน สิบห้าเซนติเมตรหรือประมาณ หก นิ้วเท่านั้นเองครับ ถามว่าทำไมต้องบางขนาดนี้ เหตุผลก็เพื่อรับประกันว่าแรงบดอัดจากรถบดคันมหึมาเนี่ยมันจะส่งไปถึงดินชั้นล่างสุดของชั้นนั้นๆ ได้เต็มที่ทำให้ทั้งคันทางเนี่ยแข็งแรงเท่ากันหมดเป็นเนื้อเดียวกันครับ แต่เดี๋ยวก่อน สร้างเสร็จแต่ละชั้นแล้วจะไปต่อเลยก็ยังไม่ได้นะครับ งานยังไม่จบแค่นั้น ขั้นตอนต่อไปคือการพิสูจน์คุณภาพ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันแข็งแรงตามมาตรฐานวิศวกรรมจริง ๆ การตรวจสอบคุณภาพเนี่ยหลักๆ เลยเขาจะเช็คกันอยู่ สอง เรื่องใหญ่ๆ ครับ หนึ่งคือความแม่นยำเรื่องระดับว่าชั้นดินที่เราทำไปเนี่ยมันสูงถูกเป๊ะตามแบบหรือเปล่า และ สอง ก็คือความแข็งแรงของโครงสร้าง ก็คือต้องเช็คว่าดินมันถูกบดอัดแน่นตามเกณฑ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วหรือยัง ลองดูตัวเลขพวกนี้สิครับ จะเห็นเลยว่ามันเป๊ะมากๆ ทุกๆ ยี่สิบห้า เมตร จะมีการเช็คระดับความสูง ซึ่งยอมให้พลาดได้แค่บวกลบ สิบ มิลลิเมตร ก็คือหนาเท่าๆกับเหรียญ สิบ บาทเท่านั้นเองครับ ส่วนความแข็งแรงก็จะถูกตรวจสอบทุกๆ หนึ่งร้อย เมตรต่อเลน เพื่อยืนยันว่าฐานรากที่เราทำมาเนี่ยมันได้มาตรฐานจริง ๆ และหลังจากที่ผ่านทุกด่านอรหันต์มาได้ ทั้งการเลือกวัสดุ การก่อสร้างทีละชั้น แล้วก็การตรวจสอบคุณภาพแบบละเอียดยิบ ในที่สุด กองดินธรรมดาธรรมดา ก็กลายมาเป็นรากฐานทางวิศวกรรมที่พร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้วครับ และเมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แบบผ่านการรับรองจากวิศวกรผู้ควบคุมงานแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการวัดปริมาณงานเพื่อจ่ายเงิน ซึ่งก็จะคิดจากปริมาตรของดินที่บดอัดแน่นเป็นคันทางที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครั้งต่อไปที่ได้เดินทางบนทางหลวงสูงๆอาจจะมองเห็นแค่ผิวถนนเรียบๆ แต่ลองนึกดูนะครับว่าภายใต้พื้นผิวนั้น คือรากฐานทางวิศวกรรมที่ซับซ้อนที่กำลังค้ำจุนทุกการเดินทางให้ราบรื่นและปลอดภัย และมันอาจจะทำให้เกิดคำถามต่อไปก็ได้ว่า และมีโครงสร้างพื้นฐานอะไรอีกบ้างที่ยิ่งใหญ่และมองไม่เห็น แต่กำลังค้ำจุนชีวิตประจำวันของเราอยู่โดยที่เรา